เอาลองเลยค่ะลองเลยลองเลยลองทำสิคะ ทำยังไง ใครทำได้แล้วคะ ไหนใครทำได้ยกมือขึ้น ไหนใครทำได้ยกมือขึ้นต้องจับกระดาษปล่อยกระดาษจับแต่อะไรไว้คะ
จับแต่แก้
จับแต่แก้ว อ้าวไม่แล้วทำไมกิมไม่ยกแก้วสักทีละครับ
นี่เขาได้นานเป็นไง
เป็นไงคะใครที่ไม่ได้ลองทำใหม่ลองตักน้ำใหม่เด็กๆวางกระดาษยังไงวางเบาๆสิคะ เอาใหม่ลองใหม่ค่ะลองใหม่
ลองใหม่ได้
ทำได้ไหมคะ ไหนดูสิ โอ้โหเยี่ยมมาก ไหนใครไปลองไปหยิบกระดาษมาเดี๋ยวบอกครูปูนะคะ เด็กๆใช้กระดาษเก่าได้ไหมคะได้กระดาษที่ทำแล้วก็ใช้ได้อีก อ่ะลองคว่ำลงไปนะคะแล้วค่อยๆยกอะไรขึ้นมา ยกขวดออกมายกแก้วออกมา ต้องกดให้มันเป็นยังไง อ่ะลองสิคะเมย์ลองยกดูสิคะ เมย์ลองยกสิคะ
ไว้น้ำหยด
ไอ้ย่าแบมได้แล้วใช่ไหมไหนลองยกสิ เก่งมากได้ไหมคะโอ้ยคิมก็ทำได้ไหนใครทำได้ยกมือไหนใครทำได้ยกมือขึ้นโอ้โห ทำได้ไหมคะ ไอทำได้ไหมลูก ไหนใครทำไม่ได้กระดาษที่ใช้แล้วก็ใช้ได้อีกนะลูก อะไร ไหนใครทำไม่ได้ไหนใครทำได้ยกมือ ไหนใครทำได้ยกมือ
หนู
โอ้โห เพราะอะไรถึงทำได้คะ
มันดูด
<laughs> เพราะอะไรถึงทำได้คะตอบได้ไหม
เฮ้ยดูไอ้ดิทำอะไรไม่รู้
เพราะอะไรถึงทำได้คะทำไมน้ำมันถึงไม่หล่นออกมาคะ
ครูครับเราทำได้
เพราะอะไรน้ำมันถึงไม่หล่นออกมาคะใครตอบได้มั่ง
ไม่มีรู
มันไม่มีอะไรนะคะ มันไม่มีอะไรนะคะ
ว้าว
เอาตอบใหม่พี่ก้าวเพราะอะไรมันถึงทำได้ลูก ฮะ เพราะอะไรน้ำมันถึงไม่ไหลออกมาคะทำไมน้ำมันถึงไม่ไหลออกมาคิม เพราะอะไรน้ำมันถึงไม่ไหล อ๋อเพราะมันมีอะไรนะคะ
มีกระดาษ
มีกระดาษปิด กิมเพราะอะไรมันน้ำมันถึงไม่ไหลออกมาครับ
แปลว่าน้ำมันไม่ค่อยดี
ฮะ
แต่น้ำมันดี
น้ำมันดีมันทำไมถึงดีล่ะครูปูถามว่าเพราะอะไรน้ำมันถึงไม่หลุดออกมาจากแก้วล่ะคะ
แปลว่าน้ำมันไม่ค่อยกระดุกกระดัก
ใช่เหรอ
กระดุกกระดัก
ฮะเพราะอะไรอ่ะฟิล์มบอกครูปูซิเพราะอะไรน้ำมันถึงไม่ไหลออกมาครับ เป้ยตอบครูปูก่อนเพราะอะไรน้ำมันถึงไม่ไหลออกมาคะ
มันดูด
มันอะไรนะคะ
มันดูด
อะไรมันดูดคะ กระดาษมันดูดอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะอะไรคะมันถึงน้ำมันถึงไม่ไหลออกมา
โอ้ย
จับมันอะไรนะคะ
น้ำมันเบา
ฮะเพราะอะไร พอ